ก็สวัสดีครับผม ก็ วันนี้ ก็อยู่ในรายการ IT Team Studio นะฮะ ก็ สวัสดียามเช้ากันด้วย วันนี้เราจะมาสอนกันใน หัวข้อเรื่องสอนดึงเวลาจากคอมลง VB.NET นั่นเองนะครับ ตัวอย่างแบบนี้เลยนี่เห็นไหม เวลาจะขึ้นแบบนี้ โปรแกรมทุกโปรแกรมของผมก็จะมีเวลาขึ้น นะฮะสำหรับคนที่ใช้โปรแกรมผมในหลายๆคนนะฮะ ก็จะเห็นว่าโปรแกรมแต่ละโปรแกรมผมมันก็จะมีเวลาลงไว้เพื่ออะไร อยากทราบไหม คือเวลาที่ผมลงไว้เนี่ย คือ เอาลงไว้เพื่อ อยากให้เห็นนะอะง่ายๆคือ เอาจะได้รู้ว่าเวลามันกี่โมงกี่โมงแล้วอะ คือถามว่า มองตรงนี้ก็ได้ ทำไมถึงต้องทำขึ้นลงโปรแกรม ก็เพราะว่า มันง่ายไงครับ มันจะทำให้เราว่าไม่ลืมด้วยว่าเวลานี้เวลานี้ยังไงยังไง ที่เรากำหนดไว้ทำยังไงในชีวิตประจำวันนะฮะ ก็ พูดมากทำไมวะ ไปทำกันเลยนะฮะ พูดมากทำไมก็ไม่รู้นะฮะ ก็ New Project ขึ้นมาเลย ตามสเต็ปคนไทย ไม่ต้องตั้งชื่อฮะ ผมทำสาธิต ไม่ได้ทำ ไว้ เล่นนะฮะ โอ้ย กด New Project ที่ไรช้าอย่างนี้ทุกทีเลย สเปคก็ไม่ได้ต่ำอะไรแล้วนะ จริง ก็ให้สร้าง ฟอร์มที่เรา กำหนด ตามใจชอบของตัวเองไปเลย นะฮะ ต่อมาให้เราไปที่ timer 1 นะฮะ เราต้องใช้ timer ในการ ให้มันรัน เวลาตลอดเวลานะฮะ แล้วคลิกไปที่เดี๋ยวสร้าง label ก่อน มันจะขึ้นเวลาให้ไหมเนี่ย ก็ ไปจัดการฟอนต์เลยนะฮะ ทุกครั้งที่ใช้ label ต้องไปที่ฟอนต์ <laughs> นะฮะ เพื่อเปลี่ยนฟอนต์ ฟอนต์หาโหลดได้ทางอินเทอร์เน็ตครับ ฟอนต์ของผมที่จะใช้คือ DS Digital นะฮะ เป็นฟอนต์ของเวลานั่นเอง จะเลือกเป็นอันสุดท้าย เลือกขนาดฟอนต์ 20 มันเล็กไปนะเนี่ย การสาธิตต้องเอาตัวใหญ่ๆนะฮะ เล็กจริงๆเลย 48 เนี่ย รู้เรื่อง นี่ประมาณนี้ โอเค แล้วให้เรามาตั้ง text เป็น 00 ถ้าเขียนเป็นอย่างอื่นนอกจากอย่างนี้เวลามันจะไม่เดินนะฮะ เน้นเลย ย้ำเลย ต้องตั้ง 0 0 0 0 0 อย่างนี้นะครับ แบบนี้เลยนะครับ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะฮะ มาตั้งให้มันอยู่ตรงกลางจอ โอเค ต่อมาให้ดับเบิลคลิกที่ฟอร์มนะฮะ ดับเบิลคลิกไป แล้วพิมพ์ว่า timer 1 dot start นะฮะ สั่งให้ไอรูปนาฬิกา timer 1 เนี่ย มันทำงาน แล้วก็ให้เราไปดับเบิลคลิกที่ไอที่เนี่ย timer 1 เนี่ย ดับเบิลคลิกไปแล้วพิมพ์ว่า label 1 dot text นะฮะ เท่ากับ time of day เอ้ย time of day นะฮะ คำสั่งง่ายๆครับ ก็บางคนเนี่ย คือไม่รู้จะใช้คำสั่งยาวมาก สักประมาณ 4-5 บรรทัดได้ แต่เดี๋ยวนี้ VB.NET มันทันสมัยครับ คำสั่งง่ายๆแค่นี้ครับ ทำให้เรามีเวลาเป็นของตัวเองแล้วนะฮะ กด debugging หรือ F5 ดูครับว่ามันรันไหม นี่ครับ เป็นไง นี่คือการดึงเวลาจากคอมพิวเตอร์ ขึ้น VB นะฮะ หลายคนอยากรู้ผมเลยทำคลิปมาให้แล้วนะฮะ ตอบสนองความต้องการ ไม่มีใครสอนได้อีกแล้ว ฟรีๆอย่างนี้ต้อง IT Team Studio ยังไงก็ฝาก Subscribe กดติดตามเพจกันมานะฮะ ติดตามข่าวสารกันได้เรื่อยๆ ผมจะสอนให้ฟรีอย่างเงี้ย จนกว่าผมจะหมดความรู้หมดอะไรจากสมองผมแล้วนะครับ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากก็สำเร็จแล้วการทำ Time of Day เอาเวลาขึ้น VB ง่ายๆ สไตล์ไทยๆ นะฮะ ก็บ๊ายบาย ลาก่อนนะครับ